หนุ่มกรรชัยฟาดหน้าสั่น วีไอพี ชื่อดังแห่งเมืองพิษณุโลก ฉีดวัคซีนเข็ม 3 จากกรณีปมดราม่าที่ถูกแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดีย ระบุว่านางแน่งน้อยอัศวกิตติ แทรกคิวฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่ 3 ทั้งที่ตัวเองไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ โดยใช้สิทธิ์อ้างว่าเนื่องจากทำงานด่านหน้านำสิ่งของต่างๆไปบริจาคให้ประชาชนมาโดยตลอดโดยเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้ที่ตกเป็นข่าวได้นำข้าวกล่องมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้านหน้าหอประชุม จากนั้นได้เดินทางเข้าไปขอเจ้าหน้าที่เพื่อให้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 โดยมีเพื่อนอีก 2 คนติดตามไปด้วย ทางเจ้าหน้าที่พยายามชี้แจง เพราะบุคคลดังกล่าวไม่ได้มีรายชื่อมารับวัคซีน เนื่องจากก่อนหน้าได้ฉีดวัคซีนครบไปแล้ว 2 เข็มจึงไม่สามารถฉีดเข็มที่ 3 ให้ได้ แต่ภายหลังมีการอ้างถึงผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ จึงได้ฉีดเข็มที่ 3 ให้ พร้อมเพื่อนที่พามาอีก 2 คน ที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์แต่อย่างใด โดยมีการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ให้แล้วทั้งหมด 3 คน เจ้าหน้าที่กล่าวต่อว่าก่อนหน้าจะเป็นข่าวโด่งดัง มีบุคคลลึกลับเป็นชายโทรศัพท์มาหาเจ้าหน้าที่ ซึ่งรู้จักกันเพื่อขอรับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 เช่นกัน ซึ่งบุคคลดังกล่าวเป็นคนกว้างขวาง และเป็นที่รู้จักของคนจังหวัดพิษณุโลกดี แต่ปรากฏว่าหลังมีข่าวเกี่ยวกับวัคซีนเข็มที่ 3 ทำให้ชายบุคคลดังกล่าวไม่ติดต่อ และมารับวัคซีนแต่อย่างใด ล่าสุดพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้นำเสนอข่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่าที่บอกทำงานด่านหน้านำสิ่งของไปมอบให้คนกลุ่มเสี่ยง อันนี้ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ แม้แต่บุคลากรทางการแพทย์บางคน เข็มแรกยังไม่ได้ฉีดด้วยซ้ำถ้าท่านบอกท่านสูงอายุแล้วเป็นบุคลากรด่านหน้า ต้องเอาของไปแจกกลุ่มเสี่ยง จริงๆท่านควรกักตัวอยู่บ้านดีกว่าครับ กำกับสั่งการที่บ้านก็ได้ ไม่ต้องเสี่ยงออกไปแจกของ ให้คนอายุน้อยและแข็งแรงกว่า ออกไปทำหน้าที่แทน เพราะบางคนเขายังไม่ได้ฉีดเข็มแรกเลย แต่ท่านไปฉีดเข็ม 3 ซะแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com